ในโลกที่มีแต่การหลอกลวง วันนี้เราจะไปเป็นนักสะกดจิตกัน เพื่อที่จะหาลูกเรือมาเป็นเพื่อนเรา โอเคครับผม วันนี้นักสะกดจิต epic มาแล้วนี่บางที
ฉันอาจจะรู้ในหัวคุณก็ได้
ฉัน อาจจะรู้บางอย่างในตัวคุณก็ได้ นี่ครับผม epic ปีศาจมือเปื้อนเลือด โอ้โห ชื่อโคตรเท่ก็สามารถสามารถฟื้นคืนชีพได้นะ
Yeah.
เมื่อคนที่เราสะกดอะปาดสองตัว เท่าที่อ่านนะ แล้วผมอัพ epic มาอีกอันหนึ่งคือว่า cooldown การโจมตีลดลงเหลือ เท่าตัวแฝงก็คือว่า ยี่สิบห้า วิสามารถทำการปาดได้เลย โกงอยู่นะ เพราะว่าจุดอ่อนของนักสะกดจิตอะคือว่า cooldown ในการปาดค่อนข้างช้านะ แต่เมื่อเราอัพ epic มาแล้ว ย่อมแก้ทางได้เสมอ เอาไปเลยนักสะกดจิตไปเริ่มเกมกัน มาดูว่าจะสะกดใครได้หรือเปล่า สวัสดีจ้า map ใหญ่ไหม map โรงอาหารนะ เดี๋ยวเราไปสะกดจิตชมพูแล้วกัน เดี๋ยวรีบสะกดจิตหน่อยนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ให้คืนชีพได้ด้วย เรารีบสะกดเลย มาลองใช้กันว่าจะเป็นยังไง มาขอหน่อยสีชมพู สีชมพูหน้ากากสองหน้าเรียบร้อย เอาเอาวิ่งไปเนี่ยดีสุดแล้วผมว่าจะได้ใช้ในการ sprint นะ สีน้ำตาลดาวเด่นนะไม่ใช่ เราเป็นคนธรรมดา สีชมพูน่าสะกดนะ โอ้โห ตึงจัด โอ้โห ตัวแฝงโคตรตึงเลยโคตรอันตราย ตึงจัด เดี๋ยวเราไปเลยสะกดสักคนแล้วก็ปาดเลย อย่าไปเกรงกลัวผู้ใด โอเค
Yeah.
คนดีใช่ไหมเนี่ย คนดีเหรอ คนดีแน่นอน อ่า สะกดแล้วก็ปาเหลือง อ่า เรียบร้อย อันนี้พวกเรานะ เรียบร้อย กดโหวตเราแล้ว <laughs> กดโหวตเราแล้ว
ฮัลโหลคุณน้ำตาลคุณทำอะไรฮัลโหล
ฮะโอ้ไม่เนียน
เป็น
ไม่เนียน ไม่เนียนนะดิ ก็เมื่อกี้ดินจามันปาดแล้วมันก็อยู่นิ่งๆอ่ะ มันเลยหายตัว ผมคอยให้มันหายหายตัวอยู่อ่ะ และไอ้ม่วงก็เข้ามากดอ่ะ ผมไม่รู้ว่าม่วงจะ จะอะไรนะ อืม ดินจามันปาดแล้วมันก็ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะทำให้มันหายตัวประมาณห้าวิอ่ะ คอยอีกสักสองวิมันก็คลายร่างแล้วเพื่อน แต่เพื่อนกดก่อนอ่ะ อืม ผมมีข้อมูลแค่นี้ แต่จะโหวตออกก็ได้ ผมไม่ว่าหรอก ผมเป็นผู้คุม เออ
เออจำเสียงได้อยู่นะ มันเป็น HEROPHET ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมเห็นอยู่นะ ว่าน้ำตาลอ่ะชอบเล่นบทอันนี้ ชอบเล่นบทนักสะกดจิตเห็นเอาอยู่
อะไร
เห็นเล่น
ฮะ
เห็นเอาแต่บทนี้มาเนี่ย
ไม่ใช่
แสดงว่าเป็นนักสะกดจิตแน่เลย HEROPHET เนี่ย
ไม่เมื่อกี้ดินจาปาด โอเค ข้ามข้ามข้าม
เอฟ ซี ครับพี่น้ำตาลน้ำตาลเอฟ
ขอบคุณมากครับน้อง
ซีครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยโหวตเขาเดี๋ยวผมสับไปทางอื่น
ใช่ไงก็
อย่าโหวตอย่าโหวตโอเคสับเปลี่ยนหาชมพู โอ้ย หามิ้นทำดีมาก อันนี้ไม่เกี่ยวกับผม <laughs> แต่ผมอยากออกเหมือนกัน เราจะได้ดูแบบสิ่งล่างเป็นยังไงนะ เราปาดอีกตัวก็ออกเลย โอเค ขอบใจมากนะ มีคนมายิงผมไหม มีนายอำเภอนะระวังมีนายอำเภอนะระวังนะไอ้มินต้องป้านหน่อยนะผมสะกดคนถูกแล้วใช่ไหมน่าจะอย่างนั้นนะเออแดงขาว ระวังดินจาก็พอรู้เรื่องรู้เรื่องอ๋อดูกล้อง cooldown จะไม่นี่เหรอเมื่อกี้ cooldown ยี่สิบห้าหรือเปล่ามีโซบยัง ชมพูป้านในดีเพื่อน โอเคปาดหมอโอเคเราสวยสองเลยลาก่อนนะจ๊ะ เราออกดีว่าเดี๋ยวผมออกเองผมออกเอง โอเค รู้เรื่องสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้ผมปาดเองที่ห้องไฟอ่ะผมปาดสามศพเลยผมเป็นนายอำเภอนะผมพูดเล่นแต่ผมปาดจริงๆถ้าโหวตผมออกแล้วมันจะดีขึ้นไหมมันก็อาจจะไม่ดีขึ้นนะเพราะว่ามีสีน้ำเงินกับสีแดงอยู่ก็ลองตัดสินใจกันเอาเอง <laughs> อะไรเนี่ย
อ่าไอ้น้ำตาลรู้นะว่าเป็น HEROPHET แต่ว่ากำลังพยายามเข้าขัดอยู่ยังเข้าไม่ได้ รู้อยู่ชอบเอาอันนี้มา ชอบเอาบทนักสะกดจิตมา
ไอ้นี่ก็รู้เยอะจริง
ผมคอยเปิดไฟให้ ผมวางกับดักไว้หน้าไฟ
ทำดีทำดีโหวตตัวเองไหมขอโทษชมพูไว้นะโหวตตัวเองนะกันเออโหวตตัวเองนะกันขอโทษชมพูไว้นะเอ้าไม่ออก ไม่น่าแพ้นะตาเนี้ยถ้าเราโหวตตัวเองเราสิ่งร่างได้เลยไหมผมก็งงเนี่ยตรงนี้แหละความสามารถนะไม่ชัวร์ครับแต่เขาไม่โหวตนะครับผมเป็นเองเนี่ยยี่สิบห้าวิจริงด้วยชนะแล้วมั้งฮะไม่แน่ใจว่าชมพูปาดได้ยี่สิบห้าวิหรือเปล่ามายิงผมหน่อยมายิงผมหน่อยผมเป็นเองแดงจ้องจะเล่นผมอยู่แล้วนะตัวแฝงน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ถ้าชมพูปาดหนึ่งตัวเราสิ่งได้เลยหรือเปล่านะเพราะว่าชมพูปาดไปแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมจากที่ผมเข้าใจ จิ้ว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 เรียบร้อยอะ
เรียบร้อยครับ
ชมพูปาดได้ไหม
พี่ HEROPHET ผม
ชมพูปาดได้ไหมชมพูเราสิ่งยังไงวะเราจะสิ่งร่างยังไงชมพูปาดหน่อย เราจะสิ่งร่างได้ไหมทุกคนผมก็ไม่ชัวร์นะว่าเราจะสิ่งร่างได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวคอยมันจะสิ่งร่างยังไงเนี่ยชมพูปาดหนึ่งตัวเราจะสิ่งได้ใช่ไหมมันก็เหลือน้ำเงินกับชมพูอะปาดเลยโอ้โหเอ็งวางอย่างนี้เลย ไม่มีคำว่าสิ่งเลยนะผมไม่เข้าใจเลย ปาดโอเคสิ่งไงอะไหนเหม็นสิ่งได้เลยแล้วมันจะฟื้นฟื้นคืนชีพยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะโอเคนี่ก็แก้ไฟจังเลย ชมพูอย่าเพิ่งกดศพอย่าเพิ่งกดศพ มาแล้วไอ้เขียวมาแล้วชมพู วี เอส เขียว ปาดสวยเอ้ยนี่ไงฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพ นี่ไงฟื้นคืนชีพอุ้ยโคตรเท่เอ้ยผมส่งนกกุหลาบให้ชมพูนะชมพูเก่งมากนี่เลยครับผมถ้วยกาแฟมาเราไปเล่นกันต่ออู้เมื่อกี้สุดยอดไม่ง่ายเลยนะครับที่จะปาดสองสองตัวในหนึ่งเวฟนะเราไปเล่นกันต่อสะกดจิตมาครับเปลี่ยนหัวใหม่นะจะมีคนจำบ่ได้นะครับผมจัดไปจัดไป map อะไร map โรงอาหารนะครับโอ้โหห้องนี้มันตึงเลยนี่ว่าโอ้โหโคตรเท่อันนี้เป็นเพื่อนผมอยู่นะเป็นคู่หูผมด้วยในในในเกมโอเคอย่าปาดผมนะ เรียบร้อยครับสะกดจิตเรียบร้อยครับเอาอย่างอื่นไปเล่นบ้างไหมป้ายอะไรไหมเอาป้ายไปแล้วกันสะกดจิตใช้ป้ายเพิ่งเคยเห็น <laughs> โอ้ห้องนี้คนตึงเยอะเนี่ยสีน้ำตาลนะจ๊ะเป็นนักสะกดจิต สีทองก็น่าสะกดนะมีกับดักด้วย เราใจเย็นๆนะโอ้โหไอ้นี่มันอลังการงานสร้างครับผมคิดเลยว่าจะมีคนนอนแล้วครับ อีกไม่เกินห้าวิพอห้องนี้มันตึงเกิน โอ้โหผมนึกว่าจะปิดไฟ มันปิดสื่อสารให้ตายเถอะเราเราแก้เลยแล้วกัน ทำไมมันปิดสื่อสารอ่ะผมก็ไม่รู้นะทำไมมันปิดสื่อสารไอ้เขียวว่าไง เอาชมพูนี่แหละผมว่าเราจะได้ล่อเลย ชมพูดูมันตึงดี โอเค อืมล่อนกฟีนิกซ์ก่อนเลย โอเคแดงปาดแดงปาด <laughs> แดงปาดรู้เรื่องรู้เรื่องผมเห็นสีแดงปาดนะครับที่ห้องควบคุมหลักนะสีแดงปาดต่อหน้าต่อตาผมเลยจะบอกว่าเป็นนายอำเภอผมก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าแดงปาดแล้วแดงไม่ยอมกดศพนะผมก็เลยไม่เชื่อลองโหวตสีแดงดูครับสีแดงเป็นแน่นอนโอเคมั่วมากคุณ HEROPHET ไม่
ได้กดติดตามสองทีแล้วนะน้ำตาลน้ำตาลปาดนะแต่ว่าเมื่อกี้อะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่น้ำตาลปาดวิ่งเข้าสปรินต์มาปาดเลยเมื่อกี้อะตอนหน้าต่อตา กี่ดวงวะแปดดวงสี่ตัวเมื่อกี้อะ
ผมเอาป้ายมา ผมเอาป้ายมาจะปาดยังไงไม่ผมเอาป้ายมาเอาแดงไปแดงปาดลูกเรือต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันดิ
เออเอาเอาไป
ลูกเรือไม่ช่วยซึ่งเหลือซึ่งกันและกันแล้วจะไปช่วยใครเราไม่ใช่ลูกเรือโหวตไปเลยแดงโอเคโหวตแดง <laughs> ขอโทษขอโทษแดงด้วยนะแดงลาก่อนเดี๋ยวเราปาดอีกตัวนะเราก็โบยเหมือนเหมือนเดิมเพราะว่าเราฟื้นคืนชีพได้ไงอือ เอาเรื่องเดี๋ยวเล็งเลยเล็งไอ้น้ำเงินไว้เมื่อกี้ใครมันจะเอาผมไอ้น้ำเงินนี่ไง <laughs> อะไรจะโบนเราน้ำเงินฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวโชว์ป้ายหน่อยเราว่าเราป้ายมาจริง เห็นไหมผมเอาป้ายมา ใครเอาประตูปิดตัวแฝงออกไปแล้วหนึ่งตัวแน่เลยปิดประตูแบบเนี้ย เดี๋ยวป้าต่อหน้าเลยตาหนึ่ง ไปลุยกันไปลุยกันแล้วโบยเลย <laughs> โอเคโอเค สีเงินสีเงินไอ้เงินกดโหวตก่อนไม่นะ มีสองศพชมพูป้าแล้วใช่ไหมเพื่อนฮะกิ้งก่าเหรอไม่ใช่ผมไม่ใช่กิ้งก่าผมเป็นมังกรมังกรตัวใหญ่ๆหน่อยนะไม่ใช่กิ้งก่าเป็นมังกรแต่ถ้าจะตัวเล็กๆก็ต้องกิ้งกือนะอ่ะลองลองเดามาแต่ผมว่าปาดกับดักนะใช่ไหมใช่กับดักเปล่าอื้อเนียนอยู่
ทำไมลูกเรือไม่โหวตน้ำตาลไปอะน้ำตาลมันปาดสีขาวเมื่อกี้อะตรงห้องกลางอะ
ไม่ได้เป็น
แล้วรอบที่แล้วน้ำตาลมันก็ปาดสีอะไรวะ
ไอ้นี่รู้ดีจัง
สีมิ้นท์ไปอะรอบแรกอะไอแดงมันไม่ได้ปาดเลยอะแล้วกับดักมันก็คือชมพูอะก็เอาน้ำตาลไปดีใครเป็นลูกเรือ
ไม่ได้เป็นอ่ะลองลองให้เงินเดาอ่ะลองให้เงินเดาผมเงินเดามาเงินเดามาอ่ะดูผมเป็นลูกเรือเนี่ยเห็นไหมใส่ร้ายผมชอบใส่ร้ายผมไปถึงไหนคุณฟังเห็นใจผมบ้างผมเป็นลูกเรือโอเคข้ามข้าม
โอเค
ก็ได้ก็ได้เชื่อก็เชื่อฮีโร่เพชร
อือใช่ผมเป็นลูกเรือที่น่ารักของทุกคนจัดไปทองนี่จะเอาอะไรอย่างเดียวเลยทองกับน้ำเงินนะเจอกันชมพูป้านเลยเพื่อนผมว่าฟื้นคืนชีพไม่ได้นะเราต้องเล่นไปตามน้ำแล้วตามไปตามไป ผมคนดีไปเร็วไปแก้ไปช่วยแก้เร็ว ทองตามมาเลยอุ้ยฮันนี่บีก็ผมฮันนี่บีแสดงว่ามีแฝงอยู่ทุกคน โอเคแก้แก้แก้ แก้หน่อยเฮ้ยชมพู โอเค มันมีนั่นอยู่นะชนะยังยังไม่ชนะเลยกดโหวตไปเลย มันมีแฝงอยู่นะ คิดว่าใครเป็นเหลือไม่กี่ตัวแล้วคิดว่าใครเป็นเขียวเออคิดคิดว่าใครเป็นชมพูเป็นหรือเปล่าฮะสีทองก่อใครอะสีทองก่อใครเขียวเขียวใช้แฝงไหมเขียวใช้แฝงไหมผมขอถามเขียวตรงๆเลยเขียวเป็นแฝงไหม <laughs>
เป็นฮันนี่นะน้ำตาลน่าจะเป็นคนดีแหละน้ำตาลเป็นนายอำเภออะนายอำเภอหญิงแม่งโคตร
ใช่ใช่น้ำตาลเป็นอำเภอไปแล้ว <laughs> โหวตเขียวเลยเราไม่สู้นะเรากลัวรู้เรื่องชนะ สามหนึ่งเขียวผิดอะไร <laughs> ตอนนี้เขารู้บทกันหมดแล้วไงได้อยู่นะสะกดจิตเรียบร้อยสีเขียวลาก่อนนะเพื่อนรัก bye bye เยี่ยมไปเลยอ๋อสีฟ้ามีน้องรักผมเป็นกิ้งก่านะครับผมตอนที่เราปาดตัวแรกไง เองต้องพยายามชุดทำชุดให้ไม่เด่นมากนะน้องอันนี้เป็นแบบสูตรลับของผมเลยก็ผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนแบบยังชอบดู Super Sus อยู่หรือเปล่านะเพราะว่าคิดว่านั่นเร็วๆนี้จะอัดเกม Super Sus แบบหนึ่งชั่วโมงลงให้ดูนะแต่อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะนะหนึ่งชั่วโมงยาวๆนะก็ประมาณนั้นครับแล้วจะพยายามหาเกมอื่นแทรกๆเข้ามานะโอเคครับผมก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับนักสะกดจิตผมชอบนะคืนชีพได้แต่ต้องปาดในตาเดียวสองตัวนะถึงจะคืนได้สำหรับเพื่อนเราเพื่อนเราคืนไม่ได้ตัวเราคืนได้ก็นั่นแหละครับผมเพื่อนเราคืนไม่ได้ตัวเราคืนได้ใช่ไหมโอเคก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมแล้วไว้เจอคลิปต่อไปนะถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์นะครับผมแล้วไว้เจอกันบ๊ายบาย เอาเรื่อง